ท่านผู้ชมครับ เกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มันมีชื่อเกมว่า ช่างแม่งเลยครับ ซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับ คือเรารับบทเป็นเจ้าหน้าที่กรมนะครับกรมแบบดูแลในแบบว่าอุทยานนะครับ ซึ่งเรานะครับได้รับรายงานว่ามีคนนะครับหายตัวไปนะครับหลายชั่วโมงนะครับในป่า ซึ่งเราก็ต้องออกไปตามหาครับว่าพวกเขานะครับ ไปไหนนะครับ และอยู่ที่ไหน และเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาครับ ก็ กดเล่นเลยฮะ โอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ออกมาตามหานะครับ คนที่หายนะฮะ เฮ้ย ไอคนพวกนั้นนี่ เอาแต่เดินเล่น จนหลงป่า เฮ้ยโง่จริงเลย ต้องมาเป็นภาระเราไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยอย่าให้เจอนะ เอาลูกซองอัดหน้าแม่งเลย กูมั่วนะฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเจอรถ นั่นมันรถของคนที่หายนะฮะ โอเค แล้วเราก็มีหมานะครับ หมาโง่ๆตัวหนึ่งนะฮะ ด็อก แล้วกูไม่มีปืนอะไรเลย ในเกมนี้บอกมีปืน แล้วต้องกดอะไรอ่ะ เอาเห่าเห่าเห่าเอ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 าเห่ากูตบ แล้วกูต้องไปไหนอะฮัลโหล แต่รถมันชี้ไปทางเนี้ย ท่านผู้ชมครับ รถมันชี้ไปทางเนี้ย แล้วผมต้องไปไหนอะ หมา ด็อก ตามมา ไหนเห่าดิ เห่าดิ เห่าดิ หมาผมชื่อว่าสมพงษ์นะครับ สมพงษ์เนี่ยเห่าดิ เห่าต้อนรับท่านผู้ชมหน่อย เชื่องมากนะฮะ ตัวนี้ เป็นสัตว์ที่เชื่องมากๆเดี๋ยวเราขอไปดูรถของผู้สูญหายก่อนนะครับ เฮ้ยแต่ไฟมันเปิดอยู่นี่ ทำไมเปิดตลอดอ่ะ มีอะไรผิดสังเกตปะ ไม่มีครับ แล้วกูต้องไปไหนวะ ไม่รู้นะฮะ เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อคลิกขวาซูม คลิกขวาคือซูมนะครับเกมนี้ ไปเลย ด็อกตามมาด็อก ไหนด็อกนำดิ นำเราดิ ด็อก เฮ้ยอะไรอะกวาง เฮ้ยต้องตามกวางไปปะ ตามมาด็อก ด็อกต้องเป็นเพื่อนเรา นำเราหน่อย นำดิ ด็อกนำ กูกลัวไอ้เหี้ย นำไปดิ นำ โอเค รับทราบ ไปเลย นำไปเลย ไม่ไปอีก โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เลี้ยงหมาเสียหมาจริงเลย ไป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  แล้วกูกำลังเดินไปไหนกูไม่รู้เนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ป่า โอ้โห ป่าเป็นกำแพงไอ้เหี้ย <laughs> กำแพงป่าไอ้เหี้ย โอ้ยเกม โอเค อย่างน้อยกูคิดว่ากูไม่หลงแล้วกัน นะ เฮ้ย อะไรอะ กองไฟครับท่านผู้ชมครับ ใครมาตั้งแคมป์ตอนนี้เนี่ย โอ้โห อุ้ย กูหลอนหน้ามึง ไอ้สมพงษ์มึงอย่าแบบเดินหยุดเดินหยุดเดิน <laughs> มึงตามกูทุกที่เลยนะ อะไรเนี่ย มีคนกินไปแล้วเหรอ มันเป็นของคน เฮ้ย รอยเลือด แล้วกูเข้าเต็นท์ทำไมอะกูไม่เกียจตามหาแล้วอะกูกลัว ไม่อยากตามหาเลยฮะกลัว ด็อก เราอยากให้นายเลยนำไปอะได้ไหมอะ รับทราบไหม โอเคไปเลย let's go let's go go ไม่ go วะ เฮ้ยเกมนี้มีวิ่งด้วยเหรอท่านผู้ชมครับแล้วคนที่เรามาตามหานี่คือมันน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่มันหายอุ้ย บิวบิวบิว <laughs> เฮ้ย นี่มันเพื่อนเรานี่ เดี๋ยวนะ สมหมายทำไมสมหมายไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ อย่าบอกว่าสมหมายตายไปแล้ว โอ้ยสมหมายตายเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่มันตายแน่นอนนะครับดูจากสภาพไม่ต้องอ่านก็รู้นะฮะมันตาย อะไรอะ ปืน โอเคกูมีปืนแล้ว เก็บลูกสน โอเค3 นัดนะฮะ แล้วคุณต้องไปไหนอะ ยิงมึงก่อนได้ไหมด็อก เราอยากยิงด็อกมาก เอาด็อก แล้วเราต้องไปไหนวะสมพงษ์ ทางตันหมดอะ เฮียกูกลัวมึงเลยเนี่ยแล้วคุณต้องไปไหนวะฮัลโหล ไม่มีแผนที่หรือว่าอะไรเลย นะท่านผู้ชมครับ กูไม่เก็ต เฮ้ยไปทางนี้แน่นอนฮะว้ายเฮ้ยด็อกด็อกอย่าด็อกด็อกอย่าทิ้งกูด็อก ด็อกไอ้สมพงษ์ไอ้เหี้ย กลับมา จงกลับมา สมพงษ์สม อุ้ยกูพบชีเปลือยแล้ว เยี่ยเลยก นั่นไงกูว่า <laughs> พบกับชีเปลือย <laughs> โอ้โหมาทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย โอ้ยพวกแกต้องการอะไรจากพวกเรา ปล่อยพวกกูไปไอ้เหี้ยอันนี้กูพากมัวนะกูไม่อยากอ่านแต่กูแบบว่าพากโดยตามสัญชาตญาณนะฮะเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงทำอะไรเพื่อนกูอะฮัลโหลทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรฮัลโหล what the fucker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  โอ้โห ชีเปลือย หมดเลยไอ้พวกชีเปลือยทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าฮะโรคจิตมาเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทำไมพวกนายทำให้มันจับได้เหรอฮะทำไมพวกนายอ่อนแออย่างนี้อ่ะ ทำไมพวกนายไม่เก่งเหมือนฉันเหรอฮะ แล้วหมาฉันหายไปไหนนายเห็นไหมอะอะไรวะเนี่ย อ๋อกระสุน โอเค เฮ้ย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  เดี๋ยวนะกูคลิกเสร็จแล้วก็ยังไงต่อเอ้าหมาเห่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาหมาเห่าหมาเห่าเอาแล้วไปไหน ด็อกด็อกกลับมาสมพงษ์ สมพงษ์กลับมาสมพงษ์เฮ้ย ด็อกกูเป็นที่อะไรฮะสัตว์แม่งเฮ้ยยิงแม่งเลยด็อกแม่งดื้อว่ะ ทำไมสมพงษ์ดื้อ สมพงษ์ดื้อเอ้า สมพงษ์ดื้ออะ โอ๊ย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 มึงฟันกูหาพ่อเลือดกูเหลือ55เลยสัตว์ โอ้ยด็อกหนีผมอะท่านผู้ชมครับสมพงษ์เป็นอะไรวะเลี้ยงไม่เชื่องเลย กลับไปกูไม่ให้อาหารเย็นแล้วไอ้ชิบหาย ไม่ต้องบอกว่าอาหารเช้าดิมันเย็นมากแล้วเฮ้ยโอ้โหชีเปลือยเต็มไปหมด เอาลูกฝุ่นหมด เอากูตายก็ได้อะ ไอ้เชี่ยลูกฝุ่นหมดแป๊บแป๊บแป๊บต้องเก็บลูกกระสุนจากไหนวะอ๋อนี่ไงลูกกระสุน ลูกกระสุนลูกกระสุนเก็บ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 ไปหมดเก็บหมดเก็บหมดไปเลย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  มา ลูกกระสุนมีเยอะลูกกระสุนกูมีเยอะตอนเนี้ย ลูกกระสุนกูมีเยอะนะเว้ยลูกกระสุนกูมีเยอะนะเว้ย ขอให้มาเถอะขอให้มาเถอะเราเพิ่งรู้นะครับว่าตะกี้มีลูกกระสุนนะครับค้างนะฮะท่านผู้ชมครับ ขอให้มาชีเปลือยชีเปลือยสัตว์ไอ้เวทเอ้ยหลังหลังหลังตุ๋ยหลังกูเหรออย่ามาหือกับพี่ไอ้น้อง ต้องกลับไปไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงแถวนี้เสียงแถวนี้ เป็นที่อะไรเอ้าเป็นที่อะไรเป็นอะไร โอ้ยแม่งเยอะแม่งเยอะ แม่งเยอะไอสัตว์ โอ้ยแม่งเลี้ยง <laughs> ไอ้เหี้ยหน้าตาเหมือนกันด้วยนอนเลี้ยงตายแบบน่ารักมากนะฮะ ชิบเปลือย มีลูกกระสุนให้กูเก็บไหมฮัลโหล ลูกกระสุนหน่อยเด้ เยอะๆเลยลูกกระสุนอะเยอะๆขอเยอะๆเอาไปยิงไอ้กวางนั่นนะฮะ มาขอให้มาสัตว์ กูเป็นเทพแห่ง FPS เกมยิงปืนกูเซียนนะเว้ยเซียนกูเซียนกูโผล่มาจากไหนวะชิบเปลือยเนี่ยอุ๊ย ไอ้เหี้ยเลือดกูเลือดกูชิบหายอะ เลือดเหลือน้อยแล้วท่านผู้ชมครับ กูจะตาย เฮ้ยค้าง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  โอ้ยเลือดเลือด เลือดผมจะหมดครับท่านผู้ชมครับ ไอ้เหี้ยหลังอะมันมาหลังอะ อุ้ยหลังค้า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 ง มามาละมาไอ้สัตว์มาไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยมาไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ยโอ้ยกูจะตายครับท่านผู้ชมครับผมจะตายครับและพวกชีเปลือยคนป่านี่มันโผล่มาจากไหนวะ โอ้ยต้องกลับไปที่รถต้องกลับไปที่รถ ไม่งั้นกูตายครับท่านผู้ชมครับ มาถึงเวลาแล้วชำระแค้น เอ้ยสมพงษ์ สมพงษ์เอ้าสมพงษ์กายสมพงษ์กูหายไปไหน สมพงษ์อย่าบอกว่ามึงกินสมพงษ์ไปแล้วอะฮัลโหลกินสมพงษ์กูไปแล้วเหรอ กินสมพงษ์ไปแล้วเหรอฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลวิ่งไอ้สัตว์ มันจุกครับท่านผู้ชมครับ มันวิ่งแบบอย่างนี้มากนะฮะมามามาใกล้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  ใกล้ใกล้โอ้ yes oh no ลูกกระสุนลูกกระสุน โอเคมามาขอมาขอให้มาขอให้มาขอให้มา ขอให้มาขอให้มา you know you know you know มาสัตว์มาไอ้เหี้ย มา ลูกกระสุนลูกกระสุนโอเค มากูจะฆ่ามึงด้วยลูกกระสุนนี่แหละ เดี๋ยวนะกูต้องฆ่ามันด้วยลูกกระสุนดิ มาไอ้สัตว์อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเอาไหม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  ต้องเก็บลูกกระสุนก่อนเก็บ มากูขอเก็บแป๊บนึงเก็บ ลูกกระสุนอยู่ไหนมีที่ไหนเก็บให้หมด เก็บโอเค โอ้ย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 เอาเลือดกูเหลือ20เดี๋ยวนะผมต้องเก็บเลือดก่อนวะท่านผู้ชมครับ โอเคเลือด พร้อมเมื่อไหร่พร้อมแล้วกูพร้อมแล้วสัตว์กูพร้อมแล้วไอ้เหี้ยมา กูพร้อมกูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วมา เฮียมานี่มานี่มานี่แดกหมากูเหรอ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 สัตว์ฮะไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ย กูจะตายกูจะตายไปนึง ไม่ใช่มันจะตายแล้วกูจะตายโอ้ยเหี้ย โอ้ยเก็บลูกกระสุนไม่ทัน แป๊บแป๊บแป๊บเก็บเลือดแป๊บเก็บเลือด โอ้ยเก็บเลือดเอ้า แป๊บแป๊บแป๊บผมต้องเก็บเลือดเก็บกระสุนวะท่านผู้ชมครับ โอ้ยแม่งเอ้ยยากกันเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายเลยเนี่ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย มานี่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  โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยสองทีเอง โอ้ยมันยากอ่ะแป๊บนึง แล้วเลือดผมเหลือนิดเดียวเองครับท่านผู้ชมครับ โอ้เก็บไม่ทันน่ะ แม่งเอ้ยเหี้ยแม่ง แม่ง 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 แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยจังวะ แม่งเอ้ย มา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  ไอ้เหี้ย กูเริ่มหัวร้อนแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้วกูเริ่มหัวร้อนแล้วอีกวางไอ้เหี้ยแดกสมพงกูเริ่มหัวร้อนแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บขอให้มา มานี่มึงมานี่ มานี่ไอ้สัตว์มานี่ มึงมานี่มึงแป๊บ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  มานี่มานี่มานี่ มานี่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 เลยมานี่เลย โอ้ยไอ้เหี้ยเลือดเหรอฮะ มานี่ ติดบักติดบักติดบักดิติดบักดิ โอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยมันยากมันเย็นเลยขนาดนี้เนี่ยกูไม่คิดมันจะยากขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยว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 โอเค ต้อง โอเค มาสัตว์มาเหี้ย มา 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 ขอให้มาสัตว์ขอให้มาเหี้ยขอให้มา ขอให้มา ขอให้มาขอให้มามา มามาเหี้ย มา มา มาสัตว์ เหี้ยไม่ไหวละกูไม่ไหวกับมึงแล้วตามอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยจะทำอะไรกูฮะ ฮะฮะอะไรล่ะตามอยู่ได้ ตามอยู่ได้ มานี่มานี่หัวเน้นๆหัวเน้นๆ ยิงซ้ำแม่งเลยสัตว์ เอ้าด็อกกูยังอยู่เว้ย ด็อกมึงหายไปไหนมาทำไมไม่ช่วยกู กูจะเอามึงไปปล่อยวัดไอเวน เฮาเฮากูเฮาเฮา โอ้กูรอดตายสักทีโอเคจบสักทีครับท่านผู้ชมครับแม่เกมนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะโอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมเจอคลิปหน้า บ๊ายบายครับ